ถึงแม้วันนี้ทีมเน็ตบอลสาวไทยจะแพ้ให้กับทีมชาติบรูไนนะครับแต่ก็ถือว่านักกีฬาทุกคนได้ประสบการณ์ที่จะนำไปใช้ในอีกสองนัดที่เหลือในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ครับ เน็ตบอลเยาวชนชิงแชมป์เอเชียรายการ Asian Youth Netball Championship ที่แมดเฟอร์สันสเตเดียมเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด คัดเอาทีมอันดับสองจากรอบแบ่งกลุ่มจำนวนสี่ทีมมาแข่งขันแบบพบกันหมดประกอบด้วยทีมชาติไทยทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติบรูไนและไต้หวันโดยวันนี้ทีมสาวไทยลงสนามนัดแรกในชุดสีดำพบกับทีมชาติบรูไนผู้เล่นเจ็ดคนแรกประกอบไปด้วย goalkeeper เกลียวเกตปันจตุรัส goal defense บุญวิไลทองมา wing attack ปณิตาฤทธิรงค์ wing defense สอนสวรรค์บุญนาแซงเซนเตอร์รุ่งนภาศรีทองบน goal attack พิมชนกกอมทรัพย์และ goal shooter รัตยากรบัวทองตลอดการแข่งขันทั้งสี่ควอเตอร์ทีมสาวไทยเป็นฝ่ายทำคะแนนไล่ตามแต่สุดท้ายไล่ไม่ทันแพ้ไป สามสิบเก้าต่อสี่สิบสาม คะแนนซึ่งหลังเกมนางณฤมลศิริวัฒน์นายกสมาคมกีฬาเน็ตบอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่าเด็กชุดนี้ยังไม่มีประสบการณ์มากนักโดยเฉพาะการใช้เสียงเรียกรับส่งบอล
ก็ถือเป็นเกมนานาชาติแมตช์แรกๆของเขานะคะถ้าบางคนเนี่ยในทีมเนี่ยนะคะกว่าค่อนทีมเนี่ยมาเล่นครั้งแรกนานาชาติก็ถือว่าเล่นได้ดีนะยังมีเรื่องของในทีมก็คือเรื่องของการประสานงานการใช้เสียงเนี่ยยังมีต้องปรับปรุงแก้ไขหัวใจถือว่าใช้ได้ประสบการณ์เนี่ยน้อยเราก็ต้องเล่นเกมให้มากขึ้นเข้าใจว่าเกมที่จะมีต่อไปเนี่ยจะต้องจะจะจะสามารถเล่นได้คล่องแคล่วแล้วก็เล่นได้ถูกต้องเหมาะในเกมมากขึ้นค่ะ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ทีมชาติไทยจะลงสนามนัดที่สองพบกับทีมชาติญี่ปุ่นเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพเมธีชิมจิ๋วรายงานจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
นิดเดียวเกมหน้าเกมหน้า